RX เจ็ดพันหกร้อย XT การ์ดจอน้องใหม่ที่เพิ่มความแรงให้กับแรมถึง สิบหก กิก อยู่กับในแบรนด์ XFX ที่เรามาทดสอบกันครับ การ์ดจอราคาประหยัดจากค่ายแดงแต่มาพร้อมที่จะงัด โฟร์เค ให้กับผู้ที่เลือกใช้เขา มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ที่อัปเกรดมากกว่าเดิมใน HYPR-RX ที่เพิ่มมาอย่าง AFMX หรือ Frame Gen นั่นเองครับทำให้การเล่นเกมนั้นลื่นไหลอย่างก้าวกระโดด ซึ่งที่เราจะ test เกมนั้นการันตีได้เลยว่าเฟรมขึ้นอย่างแน่นอนจริงๆครับสำหรับทดสอบเกมแรกครับผม Starfield ครับผมเปิดทดสอบนะครับใน setting อยู่ที่ Ultra ครับพร้อมเปิด FSR ครับผมได้ frame rate อยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า frame rate ด้วยกันครับ และถัดมาครับผมในเกม Avatar Frontier of Pandora ครับผม ตั้งค่า setting อยู่ที่ Ultra พร้อมเปิด FSR ครับ ค่า frame rate อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ frame rate ด้วยกันเลย และเกมสุดท้ายครับผมกับเกม The Last of Us ครับผม part หนึ่งนะฮะในค่า setting ของเกมนี้ผมก็เปิด Ultra เหมือนกันครับพร้อมเปิด FSR ด้วยค่า frame rate อยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า frame rate ด้วยกันเลยครับ ซึ่งหากใครครับผมที่เอามาทำสายครีเอทีฟเนี่ยก็แรงขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเขาอัพแรมมาให้ถึง สิบหก กิกด้วยกัน ได้ตั้งแต่คุณภาพ Full HD จบจนถึง แปดเค เลยก็ว่าได้ในระหว่าง render ครับสำหรับใครครับผมที่เป็นสาวก AMD ก็สามารถช็อปได้เลยครับที่ Advice ฝากไว้ด้วยครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว